ก็นะคะ JunE เองนะคะ วันนี้ก็อยากจะ ทำอะไรสักอย่างให้กับคนคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือน เป็นทั้งพ่อ ทั้งพี่ทั้งเพื่อนเรานะคะ ก็ ตั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาเนี่ยทำให้เรามาตลอด แล้ววันนี้อยากจะทำอะไรให้กับเขาบ้างนะคะ แต่อยากจะบอกว่าคนคนนี้เราร่วมทุกข์ร่วมสุขมาด้วยกัน แล้วอยู่กันมาเนี่ยครบรอบ 16 ปีนี้ ก็อยากจะ ทำอะไรให้เขาสักอย่างหนึ่ง เขาอาจจะทำอะไรไม่ได้นะป๊า แต่ว่า อยากทำสิ่งนี้ให้กับป๊า ก็ยังไงเนี่ย มาดูกันว่าเขาทำได้แค่ไหน แต่อยากจะบอกให้ป๊ารู้ว่าเขารักป๊ามากที่สุดนะ แล้วก็อยากให้บอกว่า สุขและสุขด้วยกัน ทุกข์และทุกข์ด้วยกัน แล้วก็ เขาทำให้ป๊าได้เท่านี้จริงๆนะคะ ก็ขอขอบคุณที่อยู่ร่วมกันมาตลอด ที่วันนี้เขามีได้เขาก็อยู่ได้เพราะป๊า เขาก็อยากจะแบ่งปันอย่างเงี้ยให้กับป๊า แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย ป๊าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ย ค่อยมาว่ากันเนาะ โอเคค่ะ
รู้ไหมว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไกล มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณ และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ ก็อบอุ่นใจดังไฟที่ร้อนตอนเหน็บหนาว และในตอนนี้ในเวลานี้ ล่วงเลยมานานเป็นปี ให้ดวงดาวนั้นเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญา ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว เรื่องมันราวที่ได้เคยบอกฉัน No ทิ้งมันแล้วโยนมันไปไกล และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No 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 ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้นนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ และจะมีแค่คุณคนเดียว ว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ ว่าจะรักแค่คุณเท่านั้น I got the feeling, got the feeling, I got the feeling, got the feeling right now. I got the feeling, got the feeling now. No.